โปรแกรม Bplus Micro POS แอพพลิเคชันสำหรับร้านแบบคาเฟ่แบบต่างๆ ทั้ง Standalone Non Franchise บริการแบบ Self Service ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านชาไข่มุก ร้านเครื่องดื่มซอฟท์ดริงค์ ร้านไอศครีม ร้านบิงซู ร้านคากิโกริ ร้านขนม เป็นต้น เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการใช้แท็บเล็ตที่คุณมี พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ง่าย การขายที่สะดวก เจ้าของร้านมองเห็นโอกาสธุรกิจที่ชัดเจน ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องจากการขายที่ครบถ้วน เพื่อรองรับการขยายธุรกิจต่อได้ในอนาคต มีธีมสีให้เลือกใช้งานถึง หก ธีม เพื่อให้เข้ากับเอกลักษณ์ และสีเมนูเด่นของแต่ละร้าน ด้วยธีมน้องบาริสต้า น้องน้ำชา น้องน้ำหวาน น้องหนมหวาน น้องไอติม และน้องบิงซู งานขายจะหมดปัญหา Bplus Micro POS เราช่วยท่านได้ หากคุณมีเครื่องแท็บเล็ต Android อยู่แล้ว สามารถใช้เครื่องที่มีอยู่ได้ทันที การบอกราคาเมนูที่ผิดๆถูกๆ จะไม่เกิดขึ้นเพราะ ราคาที่แสดงแท็บเล็ตทำให้งานขายง่าย รวดเร็ว รองรับการให้ส่วนลดท้ายบิล สามารถเพิ่มเมนูหรือท็อปปิ้งได้เองตาม signature ของร้าน รองรับการชำระได้ทั้งเงินสด พร้อมตรวจสอบเงินสดรับของแต่ละวันได้ โดยมีขั้นตอนการขายง่ายๆ เรามารับชมกันค่ะ สิ่งที่เจ้าของกิจการจะได้ประโยชน์เป็นอย่างมาก มีเวลาเที่ยวหรือพักผ่อน เพราะใครขายแทนก็ได้ สามารถทราบอันดับเมนูขายดี เจ้าของกิจการมีข้อมูลที่ช่วยในการวิเคราะห์การขายสินค้า สามารถตรวจสอบการทุจริตของพนักงานได้ กรณียอดเงินและยอดขายไม่ตรงกัน มีใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษีให้กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าตรวจสอบรายการได้ว่าถูกต้อง สามารถทราบยอดขายรายวันและกำไรขั้นต้น